ฮัลโหลก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันกับเกม War Thunder อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้ารถถังสัญชาติอิตาลีนะครับผม AB 43 นะผมถ้าเกิดใครรู้ชื่อ เต็มของมันจริงๆก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่อเต็มของมันคือชื่ออะไรนะผมแต่ใน War Thunder มันเว้นไว้เหลือแค่ AB 43 นะครับผมก็เป็นยานเกราะอีกเช่นเคยนะครับผม ครับใครที่ถามว่าทำไมถึง <laughs> ช่วงนี้อัพแต่ยานเกาะก็มันอยู่ในช่วงแรกๆผมก็อยากจะอัพยานเกาะให้มันหมดไปก่อนนะครับผม แล้วค่อยเล่นรถถังหนักหลังๆอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนช่องผมดี แรกๆก็ต้อง จากเริ่มจาก1ไปถึง100อะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเคก็มาดูกันที่เอ็กซเรย์นะผม ไอที่เก็บกระสุนของเจ้า AB 43 ก็จะอยู่ด้านล่างนะผมสำหรับใครที่เคยเล่นแล้วสามารถรู้จุดอ่อนก็อยู่ตรงข้างล่างเลยผมยิงเจาะเกาะทะลุเข้าไปตรงยางเนี่ยตรงล้อ ทะลุเข้าไปตรงล้อเลยทะลุเข้าไปปุ๊บก็โดนกระสุนก็จบเลยผม คันนี้ก็จะมีกันทั้งหมด4คนนะผม ก็เป็นคนขับแล้วก็คนยิง แล้วก็คน reload นะผม คนยิงอยู่ไหนวะ คนยิงคนไหนวะ น่าจะทั้ง reload ทั้งยิงอะนะผม <laughs> อันนี้ commander แล้วก็ machine gun อยู่ด้านหลังนะผม ซึ่งด้านหลังก็ไม่เห็นยิงเลย <laughs> ก็อย่าไปสื่อถาอะไรมากครับผม ก็เอาเป็นว่าไปดูด้านในกันเลยดีกว่านะฮะ โอเคเราก็อยู่ที่4นะผม แต่เพราะว่าเกมเพิ่งเริ่ม กลัวเพื่อนมันดันมากเลยเลยไม่ค่อยอยากจะไปข้างหน้าเท่าไหร่ ถอยไวไหมถอยไวนะผม ถอยไวมาก พอๆกับไอ รถถังอะไรนะ ไอพาม่านะผมพอๆกับคันนั้นเลย ถอยไวมาก แต่ถ้าจะดูทรงก็น่าจะหนากว่าหรือเปล่าหรือว่าใหญ่เด็ดตัวมันไม่รู้ยิงไปก่อน อ๋อยิงนี้ได้อยู่นี่หว่า เรียบร้อยไม่เข้าอ่ะ ส่งไป ได้อยู่มั้งน่าจะโดนสะเก็ดสะเก็ดอยู่ เขาน่าจะเล็งรอแล้วเราไม่ควรจะโผล่ไป อ๋อมีเพื่อนแทงให้อยู่นี่หว่า ดีเพื่อนบังให้ ยิงไปแล้ว ไม่โดน ก็ยิงสุ่มมาก็ยิงสุ่มมา ยิงไป F2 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 ไม่ตายเอ้ย gunner ไม่ตายวะ ตายไหมตายตาย โอเคเรียบร้อยเก็บยาวๆเลย F1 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 reload เลยไว้ ตายโอ้โหเก็บยาวๆเลยว่ะคันนี้ ดุเกิน เก็บเท่าไหร่ละเก็บ4เจาะเกาะแรงอยู่นะครับเนี่ยเจาะทะลุเข้าไปเลยอ่ะ ไอ้ตรงนี้มันยิงทะลุหรือเปล่าผมขอยิงสุ่มก่อนไม่ทะลุวะ โหไม่น่ายิงสุ่มเลย หลบก่อนหลบก่อนเขาเล็งเรา Enter ล่อเลย เรียบร้อยไหมแม่งไม่ตายอย่างนั้นก็นิ่งอย่างนั้นก็นิ่งยิงด้านนี้ เรียบร้อยเรียบร้อย M3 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 เรียบร้อยไหมล่ะเรียบร้อยไหมล่ะ เก็บ6แล้วผมโอ้โหยังดุคันนี้ เคลื่อนตัวก็เร็วยิงก็หนัก รับรองนะผม เก็บเงินสบายๆยิงไปแล้วโอ้โห เฮ้ย ดุเกินเก็บ7ได้มุมดีด้วยครับเนี่ย ทีมฝั่งตรงข้ามยังเหลือเยอะผมถอยไป cover ที่เดิมไหมคือมันได้กำไรอะตรงเนี้ย <laughs> แต่ถ้าตรงข้างหน้าเราโผล่มาเยอะเนี่ยเรา จะเอาไงดีเนี่ย อันนั้นเพื่อนนะผมข้างหน้าข้างหน้า โผล่มาไหม อันนั้นเพื่อน ไม่เห็นศัตรูเลยแต่ฝั่งตรงข้ามเหลือเต็มแล้วเนี่ย ขวาเพื่อนตายวะ ไม่เห็นอะไรเลย ผมอยากเล่นเครื่องบินนะเนี่ยแต่ว่าผมอยากให้เห็นประสิทธิภาพของยานเกราะคันนี้อย่างเต็มที่นะผม เฮ้ยเงียบเกิน ผมต้องดันละ ถ้าอยู่ตรงนี้คงจะไม่ได้กินแล้ว ดันไปเถอะไปสักนิดนึง โอ้ขวานี่หว่าว่าทำไมเพื่อนตาย เดี๋ยว เรียบร้อยครับ เข้าไหม reload reload ตาย ต้องจัดการตรงหัวมันข้างๆ เรียบร้อยไหม โอ้ย machine gun ยิงข้างล่างเลยกัน gunner ตาย เล่นคนขับเนี่ย น่าจะเหลือคนขับ เรียบร้อย ซ้าย ซ้ายมา ซ้ายมา หวังว่าข้างหลังคงไม่มีมาแล้วนะ อยู่ขวาเนี่ย ระวังเราค่อนข้างที่จะเบรกช้า เรียบร้อยเลยครับ gunner คนขับก็ตาย ไปของกูไปของกู ซ้าย ซ้าย ซ้ายมา น่าจะไม่ทันหรือเปล่า เพื่อนอยู่ตรงนั้นเยอะเลยนะ ละหิวหิว 10 คันว่ะครับ รถถังอะไรวะ คันใหญ่อย่างวะเนี่ย เหลือกี่คันแล้วอะ5 คัน ส่วนเหลือ26 นัดก็เหลือแหล่นะ ตรงนี้เราก็ต้องระวังมากนะผม เพราะเราก็ค่อนข้างที่จะบางอยู่เอาเรื่อง ตาย ข้างหน้าขวามี เอาไงเดีย เดี๋ยวขอชะลอดูก่อน เฉยสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว ยิงก่อน ไม่ทันวะ เหลือไหมเหลือคันหนึ่ง สองสองเหลือสอง แอบไปแถวนี้เปล่าเนี่ยบางครั้งเราไม่เห็นแม่งโผล่ไปแม่งดักยิงอยู่ซ้ายซ้าย ดิฟต้องดิฟยิงแล้วจังหวะเนี้ย ไม่เห็นว่ะ โอ้สองคันเลยว่ะ โอ้ยเสียดายเสียดาย ไม่งั้นได้อีก2 คันนะเนี่ย ก็เป็นยังไงกันบ้างผมกับการรีวิวเจ้ารถถังสัญชาติอิตาลี AB 43 นะผมสำหรับผมก็ถือว่าเคลื่อนที่เร็วนะผมส่วนการถอยหลังก็ไวเหมือนไอ้พาม่าเลยอะถ้าผมจำชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะผมถอยหลังไวเหมือนกันเลยครับผมแต่ข้อดีตรงที่มันเจาะเกราะหนักนะผมเจาะเกราะหนักมากไทม์ที่ผมให้ดูเลยผมเก็บเป็น10คันนี้เก็บสบายๆเลย แต่เรื่องความบางก็น่าจะหนากว่า พาม่านิดนึงนะผม ก็ผมจำชื่อมันไม่ค่อยได้ <laughs> ถ้าจำผิดก็ขออภัยผมมันชื่อพาม่าหรือพาโลมาวะ ไอคัน ไอผมที่ผมเล่นไป part ที่แล้วผมจำไม่ได้วะ ก็เอาเป็นว่ามันก็ถอยหลังไวพอๆกันนะผม ส่วนเรื่องของความถึกก็ผมให้มันถึกกว่านะดูจากเกาะ ขอดูเลยกัน โอ้โห ไม่ถึกวะ บางกว่าเฉยเลยวะ เออบางกว่า ก็เป็นยังไงบ้างผมกับการรีวิวเจ้า AB 43 สำหรับเพื่อนท่านใดที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้บ้างนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's